ชิมยังไม่ได้
สวัสดีครับแฟนคลับ FC ทุกท่านครับ
มันกินได้แต่ว่ามันเดี๋ยวมันจะมีเอฟเฟกต์ตามมาไงก็เลยแบบเลือกที่จะไม่
วันนี้ เราก็มาที่ พนมไพรนะฮะ
จะลองแบบไม่กินเผ็ดสักเดือนหนึ่งดู
พนมไพรนะครับผม ก็
เห็นมันจะได้ตั้งหน้า
ดีครับ
สวัสดีครับข้าวเช้าครับผม
สวัสดีครับน้านนท์สวัสดี น้องแอมสวัสดีขวัญสวัสดี
สวัสดีครับตา
สวัสดีแล้วก็สวัสดีเจ้านายผม
มา
มาเด้อครับ
ครับผมนี่ครับผม
มาเด้อค่ะพี่น้อง
ส้มตำตอนเช้า
ครับผมนี่ครับบรรยากาศสดๆครับผม
ใหญ่
ก็กินตอนไงไม่ค่อยแสบท้อง
รายงานสดจาก เอ่ออำเภอพนมไพรนะครับผม
ไม่ตายเบาเหลือง
อันนี้ร้านไก่ย่างฮะ
เมื่อคืนนี้กินสเต็กค่ะ
ครับ ครับผม
ตอนนี้เรากินแบบ
ครับผม
อาหารตามโปรด
เอาน้องแอมธรรมชาติครับ
แต่ว่าอันนี้ชิมนะ
น้องแอมไม่ใช่เป็นคนเรื่องมากครับไปไปตามธรรมชาติ
เมื่อวานนี่
แล้วก็ take care น้องๆหรือว่าพี่ๆทุกคนดีมากนะ
ก็เข้าตลาดเลยนั่งกินเลิกๆก็นั่งกินผู้เดียวเด้หนึ่งปลาลวกผักกับ
อืม
คนนี้กินน้ำเบิด
แซ่บบ่พี่สุ
เบิดเลยแซ่บ
นั่นแหละบ้านๆนะอร่อย
เป็นแต่แซ่บอยู่
ใช่
เบิดเลยผู้เดียวอ่ะ
เออ
สุดยอด
เว้ยพวกรถเขาเมื่อขึ้น
กินข้าวสองรอบเลย
พี่พี่ก็พี่ไม่กินข้าวเย็นมานี่
ก็จะเป็นคือใคร
หิวกินบ่กินกินมา
สั่งมา ไม่หิวเลย
นะ
เดี๋ยวอัน
มันเกลียดน้ำแสดงนะมันก็เลยแบบบ่ค่อยกิน
ไม่กินเลย
ล้างมือแล้ว
กินตั้งหนาพร้อมกินข้าวพร้อม แล้วดึกๆมากก็มากินอีกจนดึก
ไม่กิน กินแค่น้ำเดียว
อืมแฟนคลับครับนี่ครับ
น้ำมีขวดเดียวเลยนะวันนี้
อืม
ขาดแคลนมาก
เราต้องซื้อไว้ครับ
รีบนอนเลย
ที่รักหลับยาวอะ
หลับยาววันเนี้ยเที่ยงคืนเลย
นั่นแหละ สิ่งที่เขาต้องการ ไม่ต้องห่วงเรื่องออกฉากเขาดูแลตัวเองได้อยู่แล้วต้องนอนเหมือนป๋ามดเลย
นอน
ปลามดพานอนใช่ไหม
ก็นอนผมก็นอนพอตื่นก็ตื่น
ไอ้อันเนี้ยเรานอนหลับแบบยาวเลย
ไม่นอนแล้วหลับดีดี
แต่ผม ก็ไม่ลาไม่เอา
กำลังปรับตัวไงคะ
เวลาปกติเลยนะ
ไม่เขาขับรถเขาต้องเขาเขาเพลียแล้วเขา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 ต้องหลับโดยอัตโนมัติพี่ขับ
ใช่
พี่ก็หลับเลย
อืม
พอทิ้งหัวก็หลับเลยขับรถยาว
ไม่ตอนแรกเขา
กำลังปรับ
เขาเออเขากังวลว่าจะช่วย
นี่มันเลิกแค่นี้
อ๋อ
เลิกแค่ตีหนึ่งตีสอง
เขาเขาเป็นห่วง เอ่อที่ว่าเขาเป็นห่วงเขาเป็นห่วงเขาอยากช่วยไง
เออ
เขาอยากช่วยอยากทำอะไรที่เขาทำได้เขาอยากทำไงน้องก็อยากทำ
ไอ้เพื่อนยังมันบ่ซอยใหญ่มันซอยมันเครียดเนาะ
อืม
อื้อฮือ
ลงผงลงผิวอิหยังจั่งซี้เนาะซอย
อืม
ได้
ติดกงติดกิ๊บรูดซิปจั่งซี้
บางเที่ยมันเฮ็ดเองยากบ่
ตอนตอนช่วงคอนเสิร์ตน่ะ ต้องได้ช่วยอยู่
ต้องช่วยช่วงนั้น
อันนี้ดีกว่า อันนี้พูดตรงๆเลยที่ทำให้ได้ พี่ก็ทำให้เธอทุกอย่างไอ้ทำไม่ได้ก็คือทำไม่เป็นไงไม่รู้จะทำยังไงอะ
ต้อง
มันทำไม่เป็นใช่ไหม
ต้องก่อนอื่นก่อนจะขึ้นโชว์แรกต้องทาหลังให้ก่อนเพราะว่า
เออ อ้าวมันก็มันมันนี่นี่
ถ้าถ้าเจ้ารับนี่ข้อยต้องแล่นหาให้น้องทาให้ถ้าเจ้าบ่รับต้องใช้เจ้าเฮ็ด
พี่ เออพี่ไม่หลับเลย ไม่พี่ก็ท้าให้ทุกวันอยู่แล้วนะ
เพราะว่ามันทาเองบ่ได้เนาะข้างหลังเนาะ
อ่า
มันมันแนมบ่เห็น
ทาได้แต่ไม่เนียนมันมองไม่เห็น
มื้ออาหารเลิศรสครับผม
อร่อยเหมือนจีนเธอ
เดี๋ยวขอกินข้าวก่อน
เป็น อา อาหารอีสานไก่
ตัวอะไรนะ
น้ำอยากกินไข่อันนี้อีก
ย่าง
ต้องกับแซ่บเสียก็ได้รสชาติแซ่บ
ก็ตำเดียวกันนะ
แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บก็บอกนำบ่ได้ผมบ่กล้า
แล้วชิมเหรอ
ตอนนี้ก็ยังเผ็ดเลย
จำน้ำใช่ป่ะ
สองคำแซ่บท้องเหี่ยวเลย
อันนี้ตำบัก
จำน้ำเอา
อะอันนี้ตำบักพริกกันบ่นี่
แมน
แล้วเราเป็นบักฮุ่งอะ
ตำบักพริกใส่บักหุ่ง
ต้องมาปลูกเพื่อเป็นยังไง
สำหรับคนกินเผ็ดจริง ๆ อะ
แล้วมันสวดมากเลยนะ
แซ่บกินน่ากลัวมาก
ไปกันได้เรากินเผ็ดเหมือนกัน ต้องห่อเลย อันนี้ก็ห่อได้
แล้วก็มาเลยกินเขาอีก
เอา
กินไหมครับพี่ กินไปครับพี่น้องนะ
คลิปนี้ไม่บรรยายค่ะ ให้บรรยายด้วยภาพ
อืม
ว่าอร่อยแค่ไหน
ตากล้องกินอยู่เลยมันแย่บ่ได้
หากล่องกินอยู่
ไม่ใช่ร้านที่เราตั้ง location ไปใช่ไหม
บัว
เป็นร้านที่เขาผ่านมันบอกอืมอะไรสิร้านนี้
แม่
ไปบอกจ้าไข่มุกอีกเอ้าจ้าไข่มุกก่อน
ถ้าใครหมดหรอกแล้วก็จะขอโทษมาก
ยังวะ
สั่งเผือกให้พี่สูแล้วนะ
หืม
สั่งเผือก
ไข่มุกบ่
ใช่เลี้ยงน้ำ
เยอะ
แต่ว่าเป็นไข่มุกไม่สุกนะของพี่ป๋ามดสั่ง
อ๋อแมมเลี้ยงน้ำหกแก้ว
ป๋ามดสั่งเอาไข่มุกไม่สุก
ตอนนี้เขากำลังต้มอยู่ เดี๋ยวเขาโทรมา
ไข่มุกไม่สุก
อา
พี่มดจะกินยังไง
งง
ไม่ ก็เดี๋ยว ถ้าสุกเขาก็เอามาให้
อ๋อโอเคนึกว่าพี่มดจะกินไข่มุกไม่สุก
อา
สียำจังเลยตัวเนี้ย
อืม
ครับ บรรยากาศครับผม อร่อยมากครับ
อืมเผ็ดมาก
เผ็ดมากผมกินไม่ได้เลย
แซ่บ
อร่อยมาก
ปลาร้าอร่อย
อร่อยจริง
กินถั่ว ผัดถั่วยังมันมีรสขม
ร้านน้ำนม
ๆ ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไร
เราก็หิว
ครับผม
แบบหิวมากมากแล้วมันก็กินได้นะพริกแบบนี้
ถ้าเรามองเป็นแจ่วมันก็ปกติแล้วต้องกินตำแจ่วไหม
อืม
เจียวแบบ
แต่เกี๊ยวมันบ่ได้ซ้อนตักจั่งซี้เดะล่ะ
เออเอาของเนื้อจับให้
เป็นเหมือนแจ่วจริงอะ
อืมอืม
อันนี้เขาเรียก
เนี่ย
เขาเรียกอะไรนะเนี่ย
ถ้ามากกว่านี้ก็คือเอาข้าวเหนียวฉีกประแดกเลยตอนนี้
หมูยอ
อืม
อา หมูยอครับเนี่ยหมูยอ
คือเลิศบอกครับ
คือแบบผู้ใดเฮ็ดเส้นบักหุ่งเหี่ยใส่จั่งซี้บ่
อืม
หมูยอก็อร่อยนะ หม หมูยออุบลเปล่าเนี่ย อร่อยนะหมูยออะ
เอาหยอดยโส
ยโส
อ๋อ
ไหน
เดี๋ยว
อืม
คนมันตัดเยอะเพื่อมาเลย
เป็นหยังหวาน
อืมตำนี้เพิ่งอยู่อำนาจเนาะ
มา
ไม่หวาน
เลย
มันหวานเด้
ไม่พริกเยอะ
แล้วหวานด้วยนะอย่างเหมือนน้ำเชื่อมเลย
เฮ้ยไอ้นี่ ไอ้นี่ มันตำไม่ค่อยเผ็ดนะ หวานเนาะ
อันนี้มันออกหวาน
เขา เขาสูตรเขาหรือว่าไง
ถั่วมันก็หวานอยู่แล้วไง
มันเป็นสูตรเขาหรือว่าไง เหรอ?
ก็ถั่วม้าเข้าไปมันก็ได้แบบ
แต่อันนั้นเผ็ด
มันแจ่วจริงเลยนะ
บรรยากาศครับผม เราก็จะไปกันอย่างเงี้ย เจอไหนก็กิน เจอไหนเราก็ ไปเรื่อย ๆ บรรยากาศ
ถ้าขนาดผมกินแล้วมันเผ็ดครับ
น้ำเผ็ดเลย
ครับผม
ไม่อยาก
เผ็ดมาก
มันเลิศ
แต่ช่วงครับ
มันช่วงเลยใช่ไหม
ผมอยากกิน
วันนี้ให้การสนับสนุน เอ่อ องค์กรของเราครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ อา อ๋อมแอ๋ม
วันนี้เปิดวงเหรอ
เปิดวง เปิดอ๋อมแอ๋ม
อืมค่ะ
อา สายใยเอาหน่อย อะ เปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่
เปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับผม
อยู่บ้านพัก
ครับผม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้อยู่สนามกีฬาเนาะ
ครับผม
มองเก้า
วงเก่า
หม้องเก่าสนามกีฬา
เข้ากลุ่มได้นะคะ
อั่น
ถ้าเกิดว่ามาไม่ได้
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้ใดบ่ได้มาให้กำลังใจด้านหน้าเวทีก็เข้ากลุ่มปิดได้นะคะ
พี่วัดทำโชว์ได้ดีมาก
ครับผม
วัด
อยากให้กำลังใจพี่วัดมากเลย
พระเอกวัดศิวดลเป็นผู้นำทีมงาน ถือว่า
ทำโชว์เองทำชุดเอง
เฮ็ดโชว์เอง ชุดเอง แกะท่าเต้นเอง หลายอย่างหลายหน้าที่ ไปเบิ่งความสามารถของพระเอกวัดนำ แล้วก็ไปดูความสวยงามอลังการวงสอง
ครับผม
เปิดวง
แต่บางคงจนเบิดหัวตาเขา
ครับผมอาน้องอ๋อมแอ๋ม
บัตรราคาเท่าไหร่นะ
พัก
129 บาทใช่ไหม?
เอาไปให้พี่ไปให้พี่
บัตรราคาเท่าไหร่นะ
เท่าไร บัตรเท่าไร บัตรเท่าไรนะ? เข้าไปดูหน่อยสิ
ไม่รู้แล้ว
เดี๋ยวจะ เข้าได้
เอาเอาเป็นข้อมูลแล้วกันพี่น้องเข้าไปเบิ่งในเพจ
อาข้อมูลนะครับ อาเขาดูแล้ว ดูในเพจครับ บัตรเท่าไร
เพราะว่าพวกหนูก็บ่ได้ไปเบิ่งบัตร แต่ว่ารู้แต่ว่าสิเปิดวง
เออ
ไม่ร้อยยี่สิบเก้าก็สี่สิบเก้านี่แหละ
มื้อนี้ นะคะ
เออใช่
ประมาณส่ำ
น่าจะหนึ่ง
ครับผม
ประมาณนี้
เก้า
กันกับส่ำกันที่เราเคยไลฟ์เนาะ
โอเค อาอ๋อมแอ๋ม อ่า แฟนคลับอ๋อมแอ๋มมาสนับสนุน เอ่อ องค์กรเรา ซื้อบัตรหน่อยครับ
เดี๋ยวหนูเผ็ด
ช่วยองค์กร เหรอ โอเคเออ
หนูเผ็ด
งั้นไม่เป็นไร โอเคครับ แฟนคลับ FC ครับ อ่า เอ๊ะ จะพูดอะไรนะ
ลืมเขาบอกเลย
โอ โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับผม
แค่นี้ก่อนนะครับ
มาเอง โอ้โฮ เก่งมากเลย
อุ้ยเขามาส่งจริงด้วย
โอ๊ย สุดยอดเลย เขาบอกแล้ว
อันนี้เลี้ยงนะครับ
อา
ขอบคุณ
น้องเป็นคนใจดีบอกแล้ว
ขอบคุณมากครับเตง
ขอบคุณมากเลยน้อง โอเคนะครับ แฟนคลับ FC ครับ กราบขอบคุณครับที่มาดูคลิปของรถตู้หรรษา
เผือก
ตามท่าน
ผู้นำทีมคือน้องอ๋อมแอ๋มนะครับผม
อืมเอาเผือกมาให้หน่อยเร็ว
นี่ครับผมสวัสดีครับ
เปิดรถให้ผมหน่อยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้านอน สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีแฟนคลับ FC สวัสดีครับ